สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ มาพบกับนายโต้รุ่งนะครับ EP 2 ช่วง Stay Home นะครับโควิด -19 EP ที่ 1 นะครับ ผมได้พูดถึงเรื่องของการขุดโคกหนองนาเสียที่ดินจริงไหมนะครับ อันนี้เป็น EP ที่ 2 ก็คือผมจะพูดถึงเรื่องการขุดบ่อ 2,500 บาทนะครับ ที่ผมมาพูดเรื่องนี้นะครับ ผมมี คอมเมนต์นะครับ คือได้รับคอมเมนต์ตอนที่ผมทำคลิปโคกหนองนาไปว่า การทำเกษตร การทำโคกหนองนา การขุดบ่อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเกษตรมันต้องมีการลงทุนนะครับ เกษตรกรหลาย ๆ ท่านก็อาจจะบอกว่าไม่มีทุนนะครับ อยากทำแต่ไม่มีทุนไม่มีเงิน คนที่ทำต้องมีเงินอะไรเงี้ยครับ ก็เลยเป็น สิ่งที่ผมอยากจะมาพูดในวันนี้นะครับเล่าให้ฟังนะครับ มาเล่าให้ฟังมากกว่าว่า เราต้องทำยังไงถ้าเรามีทุนน้อยนะครับ ในการทำเกษตร หรือการที่เราจะขุดบ่อสักบ่อหนึ่งอ่ะเราต้องทำยังไงนะครับ EP ที่2 EP ที่2เนี่ยนะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องการขุดบ่อ 2,500 บาทนะครับ เป็นโครงการแหล่งน้ำใน ไร่นานอกเขตชลประทานนะครับ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะกรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ บ่อที่เห็นในภาพนี้คือเป็นบ่อขนาดความจุของน้ำครับ 1,260 ลูกบาศก์เมตรนะครับ โครงการนี้ก็คือถ้า เกษตรกรร่วมโครงการนะครับ บ่อขนาดนี้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการจ่ายเพียง 2,500 บาทเท่านั้นนะครับ คือผมจะมาเล่าให้ฟังว่าวิธีการที่จะได้มาซึ่งบ่อ ขนาดใหญ่ 1,260 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยจ่ายเงินเพียง 2,500 บาททำยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงบ่อ 2,500 บาทนะครับ ผมขออธิบายภาพใหญ่ในการทำเกษตรนิดนึงครับ การทำเกษตรยั่งยืนมีอยู่ 5 รูปแบบนะครับ 1 ก็คือเกษตรผสมผสาน 2 วนเกษตร 3 เกษตรอินทรีย์ 4 เกษตรธรรมชาติ แล้วก็ 5 เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ ทีนี้พูดถึงเกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือจะมีการบริหารจัดการน้ำที่ดินแปลงของตัวเองนะครับ ให้มีความสมดุลแล้วก็สมบูรณ์ เกษตรกรสามารถที่จะใช้พื้นที่ตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ เกษตรทฤษฎีใหม่ ก่อนไปเกษตรทฤษฎีใหม่ขอพูดถึงเกษตรทฤษฎีเก่าก่อน เกษตรทฤษฎีเก่าก็คือ น้ำนะครับ ฝนตกเก็บที่ อ่างเก็บน้ำเก็บที่เขื่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำผ่านคลองชลประทานให้กับเกษตรกร แต่เกษตรทฤษฎีใหม่ก็คือ เกษตรกรเก็บ น้ำในที่นาตัวเองในที่ดินตัวเอง แล้วก็บริหารจัดการน้ำในที่ดินตัวเอง เกษตรทฤษฎีใหม่ก็เอามาประยุกต์ใช้นะครับ มาประยุกต์ใช้แล้วเรียกว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ โคกหนองนาโมเดล ก็คือจะมีการทำที่ กักเก็บน้ำของเกษตรกรในที่ของตัวเองคือจะขุดบ่อ นะครับ ขุดเสร็จก็ถมเป็นโคกนะครับ เพื่อที่จะปลูกพืช ไม้ยืนต้น นะครับ ไม้ผลแล้วก็พืชผักสวนครัวต่างๆนะครับ เป็นที่อยู่อาศัยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นที่นาด้วย สิ่งที่ผมจะพูดถึง EP นี้คือจะพูดถึงเรื่องของไอ้ตัว หนองหรือบ่อหรือสระที่ว่านะครับ ในการกักเก็บน้ำ ต้องบอกกันครับว่า EP นี้ผมไม่ได้พูดถึงโคกหนองนาทั้งหมดนะครับ เป็นแค่เสี้ยวหนึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็ก ๆนะครับ ที่คิดว่าจะ เป็นทางออกทางหนึ่งให้เกษตรกรในการที่จะเป็นเจ้าของบ่อขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตรที่กำลังพูดถึงนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ หรือเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมีเนื้อหารายละเอียดเยอะมากนะครับ แล้วก็ซึ่งผมก็จะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปของผมเนี่ยครับ ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์ได้เพื่อที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเรื่องกับโคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งมีทั้ง วิธีการขั้นตอนนะครับ มีทั้งประสบการณ์ของคนที่ทำมาแล้วนะครับ ว่าเขาทำ มีขั้นตอนมีกระบวนการทำยังไงบ้างนะครับ ผม ต้องบอกงี้ต้องเล่างี้ครับว่าผมเป็นเกษตรกรก็ถ้าเทียบก็มาสัก 80 ก็คือทำงานประจำ 20 ก็คือทำเป็นเกษตรกรนะครับ ส่วนพี่ชายผมเนี่ยเกษตรกร 100% นะ ผมกับพี่ชายก็จะทำงานด้วยกันตลอดนะครับ เวลาที่ผมกลับบ้าน เวลาที่ผมไปต่างจังหวัดไปที่โคกหนองนานายโต้รุ่งนะครับ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเราจะได้มาซึ่งบ่อน้ำหรือแหล่งน้ำที่เราขุดเองเก็บกักเก็บน้ำเองในฤดูหน้าฝนและเพื่อเก็บน้ำให้ได้มากสุด แล้วก็ใช้ให้ได้ทั้งปีเนี่ย มันมีอยู่ 4 ทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกก็คือ ขุดมือ มีคนทำนะครับ ไม่ใช่ว่าผมพูดแบบ จริงๆมีคนทำนะครับ อย่างน้อยคือปราชญ์ชาวบ้าน2ท่านที่ผมเคยไปคุยกับท่านนะครับ ขุดมือใช้เวลาหลายเดือนนะครับกว่าจะได้บ่อ1บ่อ อันที่2ก็คือ ใช้เครือข่ายเกษตรกร ก็คือมีเครือข่ายเกษตรกรเอามือเอาแรงครับเขาเรียกเอามือเอาแรงนะครับ ก็คือมาช่วยกัน ก็คือใช้จอบเป็นอุปกรณ์ในการขุดนะครับ ช่วยกันนะครับ แล้วก็คนหมู่มากมันขุดมันทำได้อยู่แล้วบ่อขนาดไหนก็ทำได้ อยู่ที่ปริมาณคนนะครับ แต่ถามว่าเกษตรกรมีเครือข่ายเกษตรกรมากน้อยแค่ไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันที่3ขุดเองนะครับ ขุดเองเนี่ยผมใช้ แบบที่3นี้เพราะว่ามันจุดรวดเร็วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ บริหารจัดการได้ในระยะเวลาสั้นที่ผมมีเวลากลับบ้านไม่ได้เยอะมากนะครับ อันสุดท้ายคือโครงการของภาครัฐนะครับ มีไหมนะครับ ผมใช้แบบที่3ก็คือเรื่องของการขุดเองนะครับ ลงทุนเองนะครับ ที่ผมพูดถึงอยู่ประจำคือ8ปีอะไรก็8ปี คือ8ปีของผมเนี่ยผมค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ step by step ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนก็คือไม่เร่งไม่รีบอะไรนะครับทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย ถ้าเราลงทีเดียวหลายหมื่นเนี่ย มันจะเป็นค่าใช้จ่ายค่อนข้างหนัก เราก็เลยลงไปเรื่อยๆ ส่วนพี่ชายผมนะครับ ใช้วิธีที่ 4 คือเข้าร่วมโครงการที่เรียกว่าโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานนะครับ ซึ่งพี่ชายผมขอปี 61 นะครับ ปี 2561 นะครับ แล้วก็เพิ่งได้ขุดไปเมื่อ 2563 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ทีนี้ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเกษตรกรที่ไม่สามารถใช้ด้วยวิธีการขุดบ่อหรือขุดสระกักเก็บน้ำเนี่ยด้วยการขุดมือด้วยการเอามือเอาแรงด้วยการขุดด้วยการลงทุนเนี่ย ไม่ได้นะครับ ก็จะมีวิธีหนึ่งคือเรื่องของ การเข้าร่วมโครงการนะครับ แหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน ผมรวบรวมข้อมูลมาให้แล้วนะครับ ว่ามีวิธีการยังไงบ้างนะครับ วิธีการของผมคือ 1 ผมเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ อันที่ 2 คือผมโทรหาเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ให้ที่เลยนะครับ หลายที่ด้วยนะครับ ผมคุยกับผู้นำชุมชนด้วย แล้วก็คุยตัวเกษตรกรคือพี่ชายผมเองด้วยนะครับ แล้วก็ ไปดูหน้างานจริงด้วยว่าบ่อเป็นยังไงอะไรไงบ้าง ซึ่งผมรวบรวมมาให้หมดแล้วนะครับ รวมทั้งผมจะแนะนำวิธีในการที่จะสมัครเข้าโครงการนะครับ เพื่อที่จะได้มาซึ่งบ่อ 2,500 บาทนี้นะครับ ขั้นตอนของการสมัครเข้าร่วมโครงการ แหล่งน้ำใน ไร่นานอกเขตชลประทานนี่คือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับของโครงการ นะครับ แล้วก็ไปปริ้นแบบฟอร์มออกมา ซึ่งมี 2 หน้านะครับ ซึ่งแนบอยู่ข้างๆที่ผมแนบให้เห็นนี้นะครับ กรอกรายละเอียดนะครับ ชื่อที่อยู่ นะครับ ที่ดินนะครับ ขนาด เอกสารสิทธิ์ต่างๆนะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆ ลงไปในเอกสาร 2 ฉบับนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ครับ เตรียมสำเนาบัตรประชาชน 2 ชุด ทะเบียนบ้าน 2 ชุด แล้วก็เอกสารสิทธิ์ ที่ดินอีก 2 ชุดนะครับ เอกสารสิทธิ์ที่สามารถยื่นเข้าร่วมโครงการได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นโฉนดน3น3กนส2นส2กและอื่นๆ ที่ผมแนบมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะแนบในใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าเอกสารสิทธิ์อะไรบ้างที่เข้าร่วมโครงการได้นะครับ บางคนก็ส่งเอกสารสิทธิ์ที่ไม่ได้อยู่ใน ข้อกำหนดของ หน่วยงาน นะครับ ก็จะไม่สามารถที่จะยื่นได้นะครับ หลังจากได้เอกสารครบแล้วนะครับ ส่งไปรษณีย์นะครับ ไปที่สถานีพัฒนาที่ดิน ในพื้นที่ของท่านนะครับ แต่ละคนก็จะมีอย่างบุรีรัมย์ก็จะมีอยู่ที่อำเภอคูเมือง นะครับ ก็คือส่ง ทางไปรษณีย์นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะ เราไม่ได้กรอกเอกสารตามแบบฟอร์ม 2 ฉบับเนี่ยนี่นะครับ ไปในเอกสาร 2 ฉบับนี้ แต่ว่าเราสามารถที่จะกรอกข้อมูลลงไปในเว็บไซต์ได้เลย ลงไปในเว็บไซต์ของโครงการนะครับ แต่ผมก็คือสอบถามเจ้าหน้าที่แล้วว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าถึงแม้เราสมัครในเว็บไซต์ก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ยังต้องส่งเอกสารทางไปรษณีย์อยู่ดีนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะปริ้นออกมาแล้วก็ กรอกรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ลงไปในเอกสารชุดนี้แล้วก็ส่งแนบบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ทะเบียนบ้านแล้วก็เอกสารสิทธิ์นะครับในที่ดิน ส่งไปที่สถานีพัฒนาที่ดินที่เป็นพื้นที่ของท่านนะครับ ปัญหาก็คือ เกษตรกรจะรู้ไหมครับว่า จะเข้าเว็บไซต์ยังไงนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับ คือผมกับพี่ชายผมเนี่ยมี อยู่ด้วยกันเกิดมาด้วยกันแต่ว่าลักษณะการใช้ชีวิตคนละแบบนะครับ พี่ชายผมไม่เคยเข้าอินเทอร์เน็ตเป็นเกษตรกรนะครับไม่เคยเข้าอินเทอร์เน็ตไม่เคยใช้ไลน์ไม่เคยใช้ Facebook จะรู้ไหมครับว่าจะเข้ายังไง วิธีการที่ผมแนะนำก็คือว่า ถามลูกก็ได้ถ้ามีลูกนะครับเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่มันเข้าถึงหมดละอินเทอร์เน็ตนะครับถามลูกว่าเข้าไปโครงการทางนี้ให้พ่อหน่อย นะครับ ปัญหาที่2คือเราจะปริ้นยังไงในเมื่อเกษตรกรอยู่บ้านนะครับมีโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งหรือจะมีคอมพิวเตอร์แต่ไม่มีปรินเตอร์เนี่ยครับ จะทำยังไงนะครับทางออกก็คือว่า ผมขอยกเคสที่เกิดขึ้นของพี่ชายผมนะครับ ผู้นำชุมชนในหมู่บ้านก็จะมีประกาศเสียงตามสายนะครับส่งไปก็คือประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกรว่ามีโครงการนี้นะใครจะร่วมโครงการก็คือเตรียมเอกสารอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับรวบรวมมาแล้วก็มาที่ผู้นำชุมชนแล้วก็ไปที่อบต.องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับซึ่งจริงๆแล้วเกษตรกรกับอบต.เนี่ยมีความใกล้ชิดกันอยู่แล้วนะครับสามารถที่จะให้ความช่วยเหลือเกษตรกรได้ก็ฝากผู้นำชุมชนแล้วก็อบต.ทุกที่นะครับที่เกษตรกรมีความต้องการให้ช่วยเหลือเรื่องของการเข้าร่วมโครงการก็ขอให้ช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะครับกรณีของพี่ชายผมเนี่ยหลังจากที่ยื่นเรื่องส่งเอกสารข้อมูลให้กับทางอบต.แล้วนะครับก็ใช้เวลา2ปี คือพี่ชายผมยื่นปี2561ได้ปี2563นะครับเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ทีนี้ขออนุญาตไปพูดถึงเรื่องโครงการแหล่งน้ำ ในไร่นานอกเขตชลประทานนิดนึงครับว่าโครงการนี้เป็นของ กรมพัฒนาที่ดินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับที่ทำมาเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรซึ่งจริงๆแล้วการที่เรามีบ่อน้ำหนึ่งบ่อเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราทำโคกหนองนาโมเดลเต็มรูปแบบนะครับมันเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของเกษตรกรที่คนที่ไม่มีทุนนะครับคนที่ ไม่สามารถที่จะใช้งบประมาณส่วนตัวในการขุดโคกหนองนาได้เพื่อเก็บน้ำปริมาณมากๆหรือทำคลองไส้ไก่ การทำโคกหนองนามันมี รายละเอียดเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำคลองไส้ไก่การทำหลุมขนมครก การกระจายน้ำการจัดการน้ำในพื้นที่นะครับเรื่องของ การปลูกพืช เรื่องของการจัดการพื้นที่อย่างเป็นระบบนะครับ การขุดบ่อ 2,500 บาทที่ผมพูดถึงเนี่ยมันเป็นแค่บางส่วนเป็นแค่เสี้ยวหนึ่งแค่นั้นเองนะครับซึ่งผมเองก็ไม่ได้ผู้รู้ขนาดนั้นที่จะสามารถที่จะพูดได้ทุกเรื่องผมจะพูดในสิ่งที่ผมได้เห็นมานะครับได้พูดคุยกับเกษตรกรมาแล้วก็มีประสบการณ์เท่านั้นนะครับอันนี้คือจะชี้แจงเพื่อนๆที่กำลังดูคลิปผมแบบนี้นะครับ ถามว่าหลังจากที่มาขุดแล้วเนี่ย เกษตรกรจ่ายเงิน 2,500 บาทกับใครก็คือจ่ายกับคนขุดนะครับ ผมก็มีโอกาสได้คุยกับพี่ชายว่าการขุดบ่อขนาดความยาวประมาณ 15-20 เมตรลึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.5 ไม่ใช่ความลึกอยู่ที่ 2.5 ถึง 3 เมตรนะครับที่สามารถจุน้ำได้นะครับ 1,260 ลูกบาศก์เมตรเนี่ย 1,260,000 ลิตรนะครับในบ่อ ซึ่งการจะเก็บน้ำได้ตลอดทั้งปีหรือไม่ก็อยู่ที่เกษตรกรนะครับ ว่าจะสามารถที่จะบริหารจัดการได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับผมแล้วนะครับ ถ้าเราบริหารจัดการดีๆนะครับ มีการใช้น้ำ อย่างเป็นระบบนะครับ มีการบริหารจัดการ มีการคำนวณ นะครับ ใช้อย่างประหยัดเท่าที่จำเป็นต้องใช้จริงๆเนี่ยสามารถอยู่ได้ทั้งปีได้นะครับ อันนี้วัตถุประสงค์จริงๆแล้วคือต้องการที่จะ ช่วยเหลือเกษตรกรนั่นแหละนะครับ ให้มีแหล่งเก็บน้ำ ตามทฤษฎีใหม่ที่ผมพูดไปเมื่อเบื้องต้นนะครับ คือมีแหล่งกักเก็บน้ำเป็นของตัวเองนะครับ ในไร่นานะครับ ในคู่มือที่ผมแนบนะครับ หน้าตาคู่มือเป็นอย่างนี้นะครับ เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้ แล้วผมก็จะลิงก์ให้ด้านล่างด้วยนะครับ คู่มือเนี่ยมันจะบอกรายละเอียดชัดเจนว่าการจัดการ บ่อ 1,260 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยทำยังไงบ้าง มีการปลูกพืชอะไรบ้าง มีการจัดการดินยังไงบ้างนะครับ มีรายละเอียดครบถ้วนนะครับ แล้วก็ รวมถึง รายละเอียดเรื่องของการออกแบบบ่อนะครับ ลึกเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่นะครับ จะมีมาตรฐานนะครับ ที่ผมแนบมาคือจะเป็นลักษณะบอกเลยครับว่าถ้า กว้างเท่านี้ยาวต้องเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ลึก 2.5 ถึง 3 เมตรนะครับ แล้วก็การออกแบบบ่อของเขาเนี่ยจะมี 2 รูปแบบคือตัว I ตัว I คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆครับ แล้วก็เป็นตัว L นะครับ ตัว L ลักษณะเป็นตัว L นี่ครับ แบบนี้นะครับ ตัว I ก็แบบนี้นะครับ ก็คือ ทำไมต้องเป็น 2 แบบก็คืออยู่ที่พื้นที่ บางทีพื้นที่มันแคบ ไม่สามารถที่ L หรือตัว I ได้นะครับ อยู่ที่พื้นที่ก็คือเขาก็พยายามที่จะสามารถที่จะขยับ การขุดเพื่อที่ให้มันเข้ากับพื้นที่ของแต่ละคนของเกษตรกรนะครับ ขอเข้าร่วมโครงการ ก็มีสิทธิ์ได้ในอีก 2 ปีข้างหน้า ผมก็ตอนที่คุยกับเจ้าหน้าที่ผมบอกว่าผมขอตอนนี้ครับ ผมจะได้บ่อเมื่อไหร่ฮะ เจ้าหน้าที่ตอบว่า อ๋อ ได้ปี 65 ค่ะ ก็ชัดเจนนะครับว่าเพราะว่ามันต้องรอคิวนะครับ เจ้าหน้าที่บอกต้องรอคิวเพราะคนขอเข้ามาเยอะ ถามว่าถ้าผมขอปีนี้อีก 2 ปีผมได้บ่อขนาดนี้ครับ เพื่อมาใช้ในการทำเกษตรนะครับ เพื่อที่จะให้เรามีรายได้เพิ่มมีเกิดความมั่นคงยั่งยืนนะครับ มีกินมีใช้นะครับ สามารถเลี้ยงครอบครัวได้นะครับ ทำให้เกิดสังคมชุมชนก็มีความเข้มแข็งนะครับ ผมจะขอโครงการนี้หรือผมจะไม่ขอ ถ้าผมขอก็คือ 2 ปีก็ยังดี 2 ปีแล้วได้ก็ยังโอเคดีกว่าไม่ขอถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดไม่ขอเลยไม่เข้าร่วมโครงการเลยเนี่ย มันก็ไม่รู้นานแค่ไหนที่เราจะมีบ่อแบบนี้นะครับ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าเกษตรกรที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ ก็ต้องมานั่งคิดก่อนว่าทำใจได้หรือยังว่าจะต้องเสียที่ดินอีกนะ ซึ่งผมก็พูดไปในคลิปที่แล้ว EP 1 นะครับ เรื่องของการขุดโคกหนองนาแล้วเสียที่ดินเนี่ย แต่เราก็มีวิธีการที่ขุดแล้วเราไม่เสียที่ดิน แต่ทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ มากกว่าการที่เราใช้สูญเสียที่ดินที่เราขุดไปนะครับ ถ้าเกษตรกรบอกว่าโครงการนี้นาน 2 ปีไม่อยากรอ ถ้าขุดบ่อขนาดนี้ใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลยถามพี่ชายว่าตอนที่เขามาขุดอ่ะใช้เวลากี่ชั่วโมง พี่ชายผมตอบว่า ประมาณ 11-12 ชั่วโมงเนี่ยนะครับใช้เวลานานเหมือนกัน ทีนี้ถ้าเราจ้างแมคโครขุดเองแถวบ้านผมเนี่ยขนาดแมคโครขนาดใหญ่นะครับอยู่ที่ชั่วโมงละ 2,000 บาท 11-12 ชั่วโมงก็ประมาณ 20,000 กว่าบาทนะครับถ้าเราจ่ายเงินเองนะแต่ถ้าเกิดเรารอได้นะครับ 2-3 ปีข้างหน้าใช้เงินแค่ 2,500 บาท หรือเราบอกทำเลยนะครับใจร้อนหรืออยากใช้งานละอยากมีบ่อเป็นของตัวเองละ ก็ควักเงินไป 20,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้คือเป็นทางเลือกนะครับให้เกษตรกร ผมก็มีโอกาสไปดูสถานที่จริงนะครับบ่อที่เกษตรกรต้องจ่าย ให้กับโครงการ 2,500 บาทนี้นะครับ ผมว่าบ่อใหญ่มากนะครับบ่อใหญ่มากแล้วก็ ถ้าเกิดบริหารจัดการดีๆผมว่าสามารถที่จะทำให้มีน้ำใช้ทั้งปีเลยนะครับ ในส่วนของพื้นที่ของพี่ชายผมอีกที่หนึ่งเนี่ยเขาขุดลงไปเนี่ยประมาณ 3 เมตรเองไปพบตาน้ำนะครับก็คือมีน้ำออกมาจากตาน้ำแล้วก็เข้ามาในบ่อน้ำใสมากนะครับแล้วก็สามารถเอาไปใช้ใน ครัวเรือนได้เลยนะครับก็พี่ชายผมก็เลยมี ก็จังหวะพอดีเขาเอาไฟเข้านาด้วยไฟฟ้าเข้านาด้วยก็มีซื้อปั๊มมาตัวหนึ่งทำห้องน้ำก็สำหรับคลิปนี้นะครับ EP 2 สรุปได้ดังนี้นะครับว่าการที่เราจะมีบ่อน้ำกักเก็บน้ำหรือแหล่งน้ำของตัวเองในที่ดินของตัวเองเนี่ย มันมีอยู่4แบบนะครับอันที่1ก็คือขุดด้วยมืออันที่2คือขุดโดยความร่วมมือแล้วก็ความช่วยเหลือของเครือข่ายเกษตรกร อันที่3คือใช้รถขุดจ้างรถขุดมาเองอันที่4คือเข้าร่วมโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานผมวิธีการนี่คือเกษตรกร กรอกลงแบบฟอร์มของโครงการนะครับสองหน้านะครับถ่ายสำเนาบัตรประชาชน2ชุดทะเบียนบ้าน2ชุดแล้วก็เอกสารสิทธิที่ดิน2ชุด เน้นนะครับเอกสารสิทธิที่ดินดูด้วยครับว่าเอกสารสิทธิที่คุณมีมันสามารถเข้าร่วมโครงการได้หรือไม่นะผมแนบมาให้ด้านล่างนี้นะครับด้านข้างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ ส่งไปที่สถานีพัฒนาที่ดินถามว่าสถานีพัฒนาที่ดินอยู่ที่ไหนนะครับผมลิงก์ไว้ให้ข้างล่างแล้วนะครับที่อยู่มีเบอร์โทรอยู่ข้างล่างผมจะแนบให้ข้างล่างนี้นะครับแนบให้เกษตรกรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สำหรับจังหวัดบุรีรัมย์ก็อยู่ที่อำเภอ คูเมืองนะครับ ก็รอไปประมาณสัก ของพี่ชายผมรอ2ปีนะครับผมโทรคุยกับเจ้าหน้าที่บอกรอคิวถึง2ปีก็ตรงกันนี่คือว่า เจ้าหน้าที่บอกว่าคิวนานนะครับ รอคิวนิดนึงเพราะว่าคนเข้ามาร่วมโครงการเยอะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปของนายโต้รุ่งใน EP 1 นะครับช่วง Stay Home โควิด -19 นะครับที่ทำรายการอยู่ที่บ้านนะครับ ก็มีคนดูหลักพันก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนายโต้รุ่งท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ก็สามารถที่จะกดติดตามกด Subscribe ได้นะครับที่ช่องขวามือของใต้คลิปนี้นะครับจะเป็นปุ่มสีแดงๆกด1ครั้งก็ ครับให้กดกระดิ่ง1ครั้งด้วยเวลาที่ผมมีคลิปเนี่ยมันจะสามารถที่จะ ดูได้ทันทีนะครับว่าโอเคผมอัปโหลดคลิปใหม่เข้าไปแล้วนะครับก็สามารถชมได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของนายโต้รุ่งนะครับ ช่อง MrTORUNG ChilLax เอาไว้เจอกัน EP 3 ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ